เออ เทนเทน
ฮะว่ามา
เดี๋ยวพอมึงเก็บกุญแจอ่ะมึงแยกตัวไปเปิดคนเดียวนะเปิดไล่เปิดประตูให้หมดทุกชั้นนะจำได้ปะ
ได้เลย จำจำได้
โอเค
จำทางแล้วเล่นรอบเดียวจำทางเลยเลยเนี่ย
เอ้ยทำไมเห็นหนูเหรออ๋อหนูฮะ
โอเค
ไปไป
แค่เสียง
ไปเรา
เอ้ยเราต้องแบกุญแจตรงนู้นก่อนเลย
ไปกุญแจก่อนไปกุญแจตรงนู้นก่อน
เทนแบลยัง
เดี๋ยวเบาก่อน
รอเทนรอเทน
เอ้มารอบนี้มาเข้มละ ห้องนี้ปะถ้าจะไม่ผิด
อืมอืม
โอเคครับผม
โอเค
หน้าที่เรื่องกุญแจไว้ใจกูได้เลย
อ่ะ
ไปจัดการเรื่องกุญแจแล้ว
ไปไปไป
ไป
ไป
ได้เวลาเกมเร็วครับผม
เอ
ไป่
อเดี๋ยวฟังแผนดีๆนะ เทน เทนเดี๋ยวพอผลักไอ้กล่องตรงนี้เสร็จใช่ป่ะแล้วหนูมันจะวิ่งใช่ไหมเดี๋ยวเทนไป
อ่า
ตามเก็บกุญแจให้หมดนะตั้งแต่ชั้นชั้นใต้ดินอะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนจำจุดกุญแจได้ใช่ป่ะ
จำไม่ค่อยได้วะ
ไอ้ยปล่อยหนูก่อนว่าเราค่อยปล่อยผี
ผีอะมันเดี๋ยวมันมาแล้วล่ะ
เราต้องปล่อยผีเลย
ต้อง
ลงลงมาข้างล่างลงมารวมข้างล่างก่อนลงมารวมข้างล่างก่อน
ผม
ลงมารวมข้างล่างก่อน เดี๋ยวนัดแผงกัน
อ่ะมาห้องเขาละ
ลงมาลงมาลงมา ลงมาเจอชั้นล่างเด้อ ช็อตไปก่อนเลยช็อตผีไปเลยพี่
อุ่นไฟก็ อุ่นไฟ อุ่นไฟก็หนาวเหงา
เอา
หนาวดีเหมือนกันเนี่ย
รู้เท่าที่ได้ก่อนแล้วกัน
ฟิวใช้สิบ
<laughs> นั่งผิงไฟ
นั่งผิงไฟ ร้อน
ลงมาลงมาชั้นล่างลงมาชั้นล่าง
มึง
มานัดแผน
มึงลองนั่งผิงดิเป็นยังไง กระโดดขึ้นนะกระโดดกระโดดขึ้นเก้าอี้อ่ะ
เดี๋ยวลงล่างก่อนแล้ว
ลงล่างก่อนลงล่างก่อนนัดแผนนัดแผน
โอเคโอเคโอเค
มา เทนตามเก็บกุญแจนะ
ได้เลย
แล้วก็ไปไล่เปิดห้องให้หมดส่วน กูกับพี่พีจะไล่เก็บไอ้นี่ไอ้ฟิวมาไว้ตรงนี้นะ
ได้จัดไป
เทพเทพไปไล่หาหนู
ฮะ จัดปะ
ต้องต้องสับสวิตช์ให้ให้ให้มันเกิดก่อนนะกุญแจถึงจะขึ้น
โอเค
โอ้ย
ไป
อ้าว
ไอ้เหี้ยใครสับสวิตช์กูอยู่ข้างใน
เอาไอ้เทพโอ้
<laughs>
เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเทพตัวโทรเกมเลยสัตว์
มีคนโดนไฟดูด มีคนโดนไฟดูด
ไอ้เหี้ยที่ตายยังไง
ตัวโทรเกมเลย
นิ่ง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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบ
ทำไมอ่ะ
เออชุบเลย
เอ้าอะไร
กูจะดูว่ากูจะดูว่ามันเดินเกิดมันเดินเกิดยังไง
เดินเกิดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเทพเป็นตัวโทรเกมเลย
ไปไปเทพเทพไปหาหนูพี่พีกับผมหาฟิลพี่
ได้ได้
แยกกันเลยแยกเลยตอน
แล้วคุณ
ผ้าตรง
นี้
แจ
เสานี่เก็บกันยัง
อะไรนะ
กุญแจอยู่ห้องไหนบ้างวะ
ตรงบันไดอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาเก็บก็ได้พี่
สึกห้องที่เข้าได้จะมีแค่ห้องนี้
ไปไป
หรือเปล่า
เทนเก็บกุญแจตรงเตาผิงไปยัง
ยังเลยมาเปิดห้องนี้อยู่
ไปไปไปไล่ไล่เก็บ
เปิดห้องเชื่อม
เอ้ยมันเก็บไปแล้วนี่กุญแจตรงเตาผิงไม่มีแล้ว
เอาเหรอน่าเก็บไปแล้ว โอเค เปิดห้องเชื่อมแล้ว
พี่พีผมหาฟิวเลยเปิดให้หมดนะเทนยันชั้นล่างชั้นบน
ไป ไปหา
โอเคห้องห้องอาหารเปิดแล้วนะ
เปิดให้หมดเลย โอเคเทพไล่ไล่หาหนูเดี๋ยวกูหาฟิวเอง
ไออาหารหนูตรงห้องตรงห้องอาหารนะมีมันมีเพียบเลยเว้ย
หายหายไปไหนวะเนี่ย
ผมวิ่งหาฟิวอยู่พี่
โอเค
ใครเจอหนูตรงไหนรายงานไปเลยนะแล้วก็เทพไปไล่เก็บมา
ได้
ผีอยู่ชั้นสอง
ไอ
เราจะช็อตทีเดียวสี่ตัวเลยนะ
ไม่มีกุญแจห้องผู้ดูแลปะ
ไม่แบบแบบเดิมก็ได้นะค่อยๆทยอยทีละสี่หรือเป็นชุดๆอ่ะเมื่อกี้จริงๆชนะแล้วแหละ
อืมใช่
ไอเต้มันไม่ยอมใส่ฟิวเว้ย <laughs> แต่แม่งวิ่งแม่งวิ่งขึ้นไปเลยอะ
เจอหนูแล้ว
ฟิวก็ไม่ใส่
เอ้ยตรงนี้กุญแจดอกหนึ่งเทน
ให้เทมไปเก็บให้เทมไปเก็บ
กุญแจห้องตะวันออก ไม่ใช่ห้องนี้
ไปไล่เปิดให้หมด
กุญแจกุญแจในห้องน้ำนะเจออยู่ดอกหนึ่ง
ไล่เปิดให้หมดเลยจ้าเดี๋ยวผมไปขนฟิว
ห้องผู้ดูแลโอเคได้ห้องผู้ดูแลแล้ว
ผีอยู่ชั้นหนึ่งครับ ผีอยู่ชั้นหนึ่ง
ได้ห้องผู้ดูแลแล้วมามามาเอาหนูกันเลยห้องห้องผู้ดูแลรู้สึกจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะ
ยังไม่เจอ ให้เทพเข้าไปเอาเลย
มามามา
กูกับพี่ฟิวขนนี่
ในไงตัวหนึ่ง
พี่พีดิไม่ใช่พี่ฟิว
มานี่ไอ้
เก็บฟิวจะเรียกพี่ฟิวไว้น่ะ
ไอ้หนูนรกวิ่งมานี่
เปลี่ยนชื่ออะไรนะ
ห้องทางตะวันออก
วิ่งกระโดดเข้ามาเร็ว
เหนือใต้ออกโอเคน่าจะทางนี้แหละ
ฟิวใช้เกียร์นะสิบป่ะ
ผีอยู่ห้องโถงกลาง
จับหนูได้แล้วตัวหนึ่งให้ให้เอาไปปล่อยไว้ข้างล่างป่ะหรือว่าถือไปเลย
อย่าอย่าปล่อยหนูมันปล่อยแล้วมันวิ่งหนีมันไม่เหมือนแพะ
เอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปใส่
เอาไปวางไว้ก่อนเออไปวางไว้ก่อน
อืมเอาไปใส่ไว้ก่อน ห้องทางตะวันออกน่าจะชั้นบน
ฟิว ฟิวขาดอีกห้าพี่
อยู่ที่ที่สองกำลังเอาไปที่สอง
เทพเทพอย่าสับคันเอานะ
เดี๋ยวสับเดี๋ยวสับ
กูใส่ฟิวแล้วกูใส่ฟิวแล้วอย่าสับเลย
น่าจะห้องนี้แหละ
ขึ้นไปหาหนูไหมขึ้นไปหาหนูไหมมึงอะ
เอ้ยไม่ใช่นี่ห้องพยาบาล
เดี๋ยวเออพี่ขนฟิวมานะผมลงไปข้างล่างฮะ
ยังไม่ยังไม่มีกุญแจห้องพยาบาลเลย
ในห้องที่พี่พีบอกไปเก็บยัง
มีกุญแจในห้องน้ำนะ
ห้องน้ำอ๋อห้องน้ำ
ห้องน้ำตรง
ไอไอไอ
ด้านในอ่ะ
ไอห้องน้ำเก็บแล้วพี่เป็นห้องไอ้นะผู้ดูแล
โอเค
เหลือกุญแจห้องพยาบาล
ลองวิ่งดูดิลองดูทั่วลองดูทั่ว กุญแจมัน drop ไม่เหมือนกันเนาะ
มันสุ่มอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจเลย
ขาดฟิวสี่พี่แล้วเราก็ต้องไปช่วยเทพหาหนู
ตอนนี้เจอหนึ่งละ
พี่วิ่งลงไปข้างล่างนะผมวิ่งขึ้นมาเอาฟิว
โดดได้ป่าวะ โอเคโดดได้อยู่
เฮ้ยเป็นจุดจุกได้นะ ทำไมเล่นไป
ปิดประตูอัดผีอะ
เน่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 
ห้องครัวมีฟิวอันหนึ่งนะพี่
โอเค
ไม่แยกกัน
สี่
ผีอยู่ห้องห้องโถงใหญ่
ห้าหก เจ็ดขาดอีกสาม
เสียบ เสียบไปแล้วอันหนึ่งอ่ะผมขนไม่อยู่อะไร
ไอ ห้องตรงที่มากุญแจมีอันหนึ่ง
ขาดอีกสอง ขาดอีกสองขาดอีกสองตาย
ถือมาแล้วหนึ่ง
งั้นขาดอีกหนึ่ง
ไม่มีกุญแจห้องพยาบาลอะเปิดไม่ได้
ไม่ใช่ผีแม่งมาขโมยหลอดไฟนะงอนเลยนะ
<laughs>
ผีขโมยหลอดไฟ
ผีขโมยดอดไฟได้ว่ะ จะเกินไปละ
โอ้แต่เมื่อกี้พอเป็นขั้นเก้าแล้วหนูหลุดคือไม่ไหวอ่ะ
เออมันคือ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 ไม่รู้เลยว่ามันไปไหนอะ
เอาพี่ได้แล้วอันสุดท้ายพี่ไปไล่หาหนูเลย
โอเค เดี๋ยวไปหยิบอาหารกัน
ไออาหารอยู่ห้องห้องอาหารเลยพี่เพียบเลย
เออส่วนไอ้เรื่อง
ผีอยู่ชั้นสอง
ส่วนในเรื่อง bandage อ่ะมึงต้องคลานไปใกล้ๆนะมันถึงจะขึ้นสัญลักษณ์
มีกุญแจนะเจอกุญแจดอกหนึ่งอะตรง
อ๋อ อยู่ไหน
ห้องอาหารโต๊ะ
ห้องอาหาร
เนี่ยตัวเนี้ย นั่นใครอะ
แล้ว
อ๋อ
ขายปะ
นี่เหรอ
เทนปะ
พี่เดี๋ยว
ไหนพี่
กุญแจ
เดี๋ยวผมทยอยเอา
นี่ไงโรงเก็บศพโรงเก็บศพอยู่ไหนวะ
bandage กองๆไว้นะ
โอเคได้ได้
โรงเก็บศพมันอยู่ไหนเนี่ย
ชั้นล่าง
เดี๋ยวหาอาหารหนูอยู่หาไม่เจอ
เออวิ่งหาหนูอยู่เนี่ย
ปล่อยหนูหรือยังอ่ะ
ปล่อยแล้ว
มันมีปล่อยหลายที่เด้อผีอยู่ชั้นหนึ่งนะ
ไม่อยากเล่นกับมันเลยไปละ
<laughs> เดี๋ยวลงไปห้องไปไปห้องด้านล่างปะ
เดี๋ยวผมไล่หา bandage เอาไปกองกองแบบพวกชั้นสองชั้นสามนะ
ใครจะไปห้องด้านล่างมั่ง ไอห้องด้านล่างอ่ะ
bandage อยู่ไหนหมดวะ
เอ้ยตกใจหมด
เฮ้ย bandage หายไปไหนวะ
โอเคเจอหนูอีกตัวแล้ว
เก็บเลย
นี่น่าจะเป็นห้อง
โอ้แม่ง
เอาเทนไม่ได้เปิดห้องสถานพยาบาลเหรอ
เฮ้ยจริงด้วย หาหาไม่เจอ หาใจไม่เจอ
กุญแจตรงที่พี่พีเขาบอกอะไรอะ
ไม่ หมด
ไอไอห้องน้ำมันเป็นห้องไอ้นั่นห้องผู้ดูแลเว้ย
ไม่ใช่อันใหม่ดิที่พี่พีเขาเห็นอะ
เอาไปเปิดเลยก็ได้กูอยู่กูอยู่ชั้นล่างกูมาเปิดประตูชั้นล่างอยู่
พี่พีเห็นตรงไหนอะ
กุญแจไหนนะ
ที่พี่เห็นอะ
ได้หนูนะ
กุญแจหอฝั่งตะวันตกมาเปิดหน่อยเห็น
ห้องเก็บศพ
เมื่อกี้เทนเก็บแล้วนี่
โอเค
กุญแจที่ตรง
ผมอยู่ชั้นล่างนะแป๊บนึงอยู่ตรงตรงตรงเกิด
มีหนูว่า
ฝั่งตะวัน ฝั่งตะวันตกมาเปิดหน่อย
ครับ โอเคสวย
ห้องฝั่งตะวันตกมาเปิดหน่อยชั้นสาม
ไม่เจอผ้าเว้ย
โอเคชั้นชั้นไอชั้นล่างกูเปิดครบมาแล้วนะ
ชั้นสามชั้นสามเหลือบานหนึ่ง
ได้กำลังขึ้นไป
มีผ้าตรงห้องเก็บศพนะ ผ้า
ห้องเก็บ
ครับ
ตรงห้องเก็บศพ
ศพตรงไหน
ผ้าเศษผ้าห้องเก็บศพ เห็นชัดเจนเลย
ผมเอากล่องยามาทยอยวางไว้เด้อ
กำลังขึ้นไป กำลังขึ้นไป
แถวห้องโถงอ่ะจะเวลาหาจะไม่ต้องวิ่ง
ห้องเก็บศพ
ชั้นสามนะ
ใช่ชั้นสามมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งที่ปิดอยู่แล้วก็ พยาบาลอ่ะสถานที่พยาบาล
สถานที่พยา
เก็บศพตรงไหนพี่พี
ใต้ดินเปิดยังเพจ
อยู่ ใต้ดินอยู่ชั้นใต้ดินห้องเดินผ่านลิฟต์ที่เราเจอตอนแรก
ใต้ดินใต้ดินเปิดครบแล้วเอ้ยตรงไอ้ไอ้ตรงนี้มีหนูตรงนี้มีหนู
ตรงไหนนะ
ห้องด้านบนเลยด้านบนชั้นสาม
ไอ้เหี้ยตกใจ
ด้านบนชั้นสาม
ใต้ดิน ใต้ดินเปิดหมดแล้วนะ
เปิดหมดแล้ว ใต้ดินเปิดครบแล้ว เหลือแค่ห้องกุญแจห้องพยาบาล
กูขึ้นลิฟต์กลับบ้านเลยนะ
ห้องเก็บศพใต้ดินนะมีผ้า
อ้าว โอเคพี่
ชิ้นที่สิบ
ตรงไหนพี่
มันมันจะเห็นไอ้ตรงที่แบบว่า ฝั่งตรงข้ามของตู้เก็บศพบ้านหลายๆตู้อ่ะ
ของตรงข้าม
มันจะวางอยู่นะ
โอลีแคก
อ๋อ
โอรา
เจอแล้วใช่
ไอ้ตู้สีขาวปะ
ตู้เก็บศพแบบในหนังไงที่หลายๆหลายๆอันอะ
เอออ๋อ
เจอปะ
ไม่เจออะผมอยู่ห้องใต้ดิน
ไปห้องพยาบาลแป๊บ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
ผมอยู่ห้องวางวางหนูอ่ะ
หนู
เปิดยัง
ยังไม่เปิดห้องเนี้ย
ไม่กุญแจปะวะเนี่ยไม่มีกุญแจพี่
มันไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นเทพมันไม่ใช่ห้องใต้ดินนั้นเป็นห้องใต้ดินแรกที่เรามาจากลิฟต์อะ
ไม่มีกุญแจ
ห้องใต้ดินแรกอ๋อ
ใช่มันมันจะเดินวนแล้วเจอห้องเก็บศพอยู่
เปิดสถาน
ไม่มีกุญแจ หากุญแจห้องพยาบาลไม่เจอมันอยู่ไหนวะ
เนี่ย
อยู่มันอยู่ในตัวไหมว่าลองกดแท็บดูดิ
ไม่ไอตอนเมื่อกี้ก็ไปเปิดแล้วไม่มีเปิดไม่ได้
ไม่ไม่เผื่อใครแบบเก็บไปไง
เออใครเก็บไปเปิดหน่อย
พี่พี่ลองดูหน่อยมีปะ
พี่ไม่ได้เก็บกุญแจเลยพี่เรียกรวมไว้ที่เทนหมดเลย
ไอเทพ
กูมีแต่กุญแจหอพักตะวันตะวันออกที่เปิดไปแล้ว
นั่นไง เปิดไปแล้วเหรอหอตะวันออก
เปิด เปิดแล้ว
เหลือเหลือแต่ห้องพยาบาลนะไม่รู้กุญแจอยู่ไหน
ที่ไหนวะ
วิ่งหาต้องวิ่งหาก่อน
ที่เป็นโรงเก็บศพป่ะพี่พี
ใช่ใช่โรงเก็บศพ
ชั้นล่างมีปะวะ
เจอยังเทพ
ไม่เจออะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเทพเลย
เจอหนูอ่ะ
จับเลย
ใส่กรงได้ปะวะเอาหนูใส่กรงแม่งซะเลย
แป๊บนะหาหนูไม่เจอเลยเนี่ยทำไมเจอหนูกันบ่อยจัง
ผมวิ่งผ่านมาหลายตัวอยู่นะ
เทพอยู่ไหนตอนเนี้ย
พี่บอกห้องใต้ดินที่เราเดินมาผมอยู่ห้องใต้ดินนี่เลย
พี่บอก พี่บอกหาเจอไวผมวิ่งหานานแล้วนะยังไม่เพิ่งเจอตัวเดียว
เนี่ยผมอยู่ในลิฟต์เลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอเคเราก็หนึ่งนะหาทางลงอ่ะ
ไม่มีอะไรวะ
หนูมีกี่ตัวแล้วอ่ะ
อยู่ในมือกูหนึ่งตัว
แป๊บนะเทพกำลังหาทางลง
ไอ้ไตหนึ่งตัว
อยู่กูตัวนึง
เหลือพี่พี
สี่ตัว
แล้วก็ไอ้ตรงตรงตรงที่วางไปหนึ่งตัว ใส่ฟิวยังอ่ะ
แล้ว ถ้าพี่พีจับได้ก็
ฟิวครับแล้วมั้ง
จะจับได้ห้าตัวเลยนะ
ไอ้
เออแป๊บนึงนะหาทางลงไม่เจอ
สวมฟิวใส่หรือยังวะเดี๋ยวดูก่อน
พี่พี่พี่ไปตรงไว้เนี่ยตรงแทมไฟแล้วพี่ก็ไปทางซ้ายอะ
จะสับเป็นนะ
ใส่ฟิวไว้แล้วใช่ปะ
สับ ใส่หมดแล้วเตรียมไว้หมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวหากุญแจห้องพยาบาลไม่ได้เลยวะวิ่งหานานแล้วแหละ
พี่พีทางนี้ทางนี้ก็วะ
เนี่ย
กดอะไรดูของไอตัว
ใช่พี่เลยแหละ
กดตัวเค
ใช่ใช่
มานำเลยพี่
นะ
กดตัวเค
โอเค ไม่มีใครเผลอเก็บไว้ลองกดเคดูกันหน่อยเดี๋ยว
เก็บเหรอไม่มี
กุญแจ
เนี่ยตรงเนี้ย
ได้ครับผม
อ๋อห้องนี้เหรอ
ใช่ใช่เจอยังอยู่อยู่แถวเนี้ยแหละ ได้ยัง
เหลือพี่เหลือหนูจากพี่พีอ่ะ
ไหนวะพี่พียังไม่ได้จับเลยหนูอ่ะ
เงียผีอยู่ตรง
ใช่ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
หากุญแจไม่เจอ
เทพเก็บผ้าแล้วนะ
นี่ไง
อ๋อนี่นี่ ได้แล้วเนาะโอเค
ได้ละ
เก็บหนูยังพี่มีหนูไหม
ยังหาไม่เจอเลยเนี่ยเดินคน
หรือว่าเราต้องช็อตสี่กันวะแล้วก็ไปปล่อยตรงนู้นอีกอะไอห้องสถานพยาบาลอะ
ลูกผีตัวนี้มัน
ใช่ไหม
ช็อตก่อนเหรอ
ไม่รู้เลย
เพราะว่ามันไม่มีกุญแจแล้วเราหาแล้วมันไม่มีแล้วอะ
ช็อตสามก่อนก็ได้นะ
มีสี่พี่
มีสี่เหรอ
ใช่
ช็อตห้าไปเลยก็ได้นะหาอีกตัวหนึ่ง
เจอเลย
ค้นหาหนูไม่เจอ
ตรงไอ้ชั้นชั้นชั้นหนึ่งอะชั้นใต้ดิน
ไปชิงช่องแบบหนึ่งได้ไหมปวดเยี่ยวมากเลยเดี๋ยวรอข้างล่าง
เออไปก่อนเลยไปก่อน
ชิวจัดอะขนาดไปอยู่ชิงช่องไง
รู้สึก <laughs>
<laughs>
รออยู่ข้างล่างแล้วกันเด้อ
รู้สึกไอไอจุดเริ่มต้นมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะ
หนูเหรอ
ใช่พี่ผมเคย
ไม่แต่เมื่อกี้ลงไปจุดเริ่มต้นแล้วไม่เห็นเจอเลย
มันจะอยู่มันอยู่ในห้องไอ้นั่นอะ
อ่ะลง ขอดูอีกรอบแล้วกัน จุดเริ่มต้นเหรอ
ผมผมมาละ ไอพวกห้องพวกเนี้ยห้อง ไอพวกห้องเนี้ย
โอเค
มีปะ
จำได้ว่ามีอยู่อะ สักตัวหนึ่ง
ไม่มีเว้ย
ไม่มีเลย
อืมไม่มีอะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไปอยู่ไหนวะ ไม่มีไม่มีแล้วมันไปอยู่ไหนนี่ พยายามจำแมปอยู่ กุญแจก็อยู่แบบสเปซสปะมากเลยเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้ว ตรงนี้ไม่มี ห้องผู้ดูแลไม่มี เฮ้ยได้ได้ได้กุญแจแล้ว
ห้องพยาบาลปะ
ใช่ใช่ใช่ เออเจอทีหาเอ้ย เฮ้ยผีมันเกะกะวะ ได้มามามาห้องพยาบาลเลยน่าจะมีสักตัวหนึ่งอะ
ติด กำลังวิ่งตามมาอยู่วันนึงติดผีอะรอแป๊บ
มีเป้าในเนี้ย
ถูกปะเนี่ย ใช่ป่าวะ มองไม่เห็นเทน
นี่ไงตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อยู่ห้องพยาบาลจริงๆด้วย
เอ้ยแล้วไอ้ถังที่ปล่อยตัวที่เหลือไปไหนหมดวะ
อยู่ห้องพยาบาล ใช่หรือเปล่า
นี่เนี่ยได้แล้วได้ละ
โอเค
จับได้ละ ความถังเลยไหมความถังเลยนะ
ปล่อยเลยไหม ความเลยกัน
คว่ำเลย
ไปความละ
ไปแล้วมุดรูแล้วห้าตัว
โอเคเดี๋ยวไปเตรียมเผา เผาทีเดียวห้าตัวเลย เดี๋ยวรอไต่มาก่อน
โอเค เจอหนูกันยังอ่ะ
มา เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
มันอยู่ห้องพยาบาลจริงด้วย
โอเคมามามาเจอกุญแจห้องพยาบาลแล้วเหรอ
อืมไปเจอแบบโดยบังเอิญอะ
มาข้างล่างเลยลงมารวม
มารวมมาด้านล่างเลย ได้เวลาสังสรรค์กันละ
ถึงเวลาสับสับส่ง
เฮ้ยหนูหนูหนูอยู่ห้องโถง
เฮ้ยพี่จำไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไปกัน
เอ้ยอย่าเพิ่งลงลงมารวมก่อนมือมือทุกคนถือหนูกันยังผมถือแล้วนะ
ถือไปละ
ถือแล้วถือแล้ว
เห็นแล้วมีคนใส่ฟิวไว้แล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเดี๋ยว
โอเค พร้อมนะ อยู่ล่างครบยัง
เอายัง
สับแล้วก็รีบวางซะเดี๋ยวกูวางก่อนนะ
มึงวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวาง เดี๋ยวเพิ่งสับนะ
ใส่ฟิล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 เร็วเร็วเร็วเทนเทนต้องสับคน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวไปใส่
ใส่ผี
เดียวตอนเนี้ย
ใส่แล้วสับเลย
สับเลยสับเลยไปแทงไปแทงเทนไปแทงก่อนเทนไปแทงก่อน
ได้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 
ไปยืนจอดหน้าประตูเลย ไปอีกเทนเทนต้องขยับเข้าไปอีกไปก่อน
เออใครใส่ฟิวใส่ฟิว
เอาใส่ใส่ฟิวใส่ฟิว
เดี๋ยวดูตรงบันไดให้
สับเลย ผมใส่ฟิวอยู่
ดูตรงบันไดให้อยู่
โอเค
วางหนู
วาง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 
สับเลยสับเลย
ฟิวฟิวฟิวเลย
มีหนูอีกปะ
มีมีอยู่ที่กู
เออห้าตัวจัดเลยสับมัน
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยสับสับสับ โอเค
โอเค
เหลือห้า
nice เอ้ย เอาร้อยหนุ่ม
ไป
จะวิ่งมาเหรอ
ไปเลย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 เร็ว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 
วิ่งใส่เลยกัน
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไป ไปเดินเดินเดินไปเอาอาหารกันเลยที่ห้องอาหารแล้วก็เดินหาหนูเลย
มันช่อง
วิ่งใส่ผีละไม่ไหวละ หิวตีนว่ะสักทีดิอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไอ้หนูหนู
หิวตีนว่ะเออแท็กกันละ หิวตีนว่ะ
ไปชุบ
ดับไปดับไปเอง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 
<laughs> เฟกลับมาแล้ว
เห็นหนูแล้วเห็นหนูแล้ว
โอเคจับหนูจะเลย ลากกูไปแล้ว
กูเห็นหนูอยู่ห้องโถงมันหายไปไหนแล้ววะ
เอ้ยเจอกุญแจเอ้ยไม่ใช่กุญแจนี่หว่า กูมัวเอง
ไปเลยนะ
อ่าไม่ขวางไม่ขวาง
มีตัวตัวเดียวปะ
ตัวเดียวพี่ ไปชุบหน่อยจ้า
ไอ้เฮียมันขวางไอ้เฮียมันข้าง
เฮ้ย เฮ้ยตอนข้างไม่มีสายฟ้าคือตามตัวด้วย ปิดไฟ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 
มีผีเหรอ
เอาหนูมาวางรอบนแท่นแล้วนะ
มีผีอยู่ข้างใต้เหรอเห็นไม่ลง
ใช่ใช่
เฮ้ยเพื่อนมัน warp เลยเว้ย มัน warp มาชุบได้ชุบได้มัน
ว้าไปไหน
warp ไป
ว้าไปหาใคร
ไม่รู้ว่ะ
มันจะเป็นกูหรือเปล่า
แต่มัน warp เลยเว้ยคือคือคือ
ถ้าจะหนีผีปิดประตูเด้อ
ไปไป
กูว่ามันอยู่ข้างบนนี่แหละเสียงแม่งคือพึบพึบอยู่ข้างบน
รู้สึกนี่เจอหนูแล้วเนี่ยใครมีอาหารเนี่ย
ชั้นไหน
ไม่มี
ชั้นชั้นล่างสุดเลย
โอเคเดี๋ยววิ่งไป
จุดเกิดเลยสองตัวเลยเนี่ยเจอสองตัวเลย
เฮ้ยใช่เหรอไม่มีอาหารกูไม่มีอาหาร
มีเงียนึง
พี่ลงไปเลย
เอ้าไม่ได้หยิบอาหารมากันเลยเหรอตรงห้องอาหารอะ โอเค
ไอ้เหี้ยอารมณ์เหมือนผีมาทางกูเลยว่ะ
ตรง ตรงนู้นเลยพี่
ตรงไหนอะซ้าย
ด้านโน้นดูตามห้องเล็กเลย
เห็นเราต้องขึ้นไปโดนผีเจ้าก่อนรอบนึงเดี๋ยวพี่ก็เดินไม่ได้เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเข้าตูกู
<laughs> เพิ่งพูดไป
ตกใจเลย
เทพไปชุบเทพไปชุบ
อยู่ไหนวะไปอยู่ไหน
โดนลากนะ
เดี๋ยวเอาอาหารแป๊บนึง
ลาก
อาหารอยู่ไหนวะ
ลากขึ้นชั้นบน ลากผ่านใครมาแล้วเนี่ย
ผ่านกูผ่านกู
เหี้ยตกใจเลยกูมีความรู้สึกว่าแม่งจะมาทางนั้นอยู่ไอ้เหี้ย
เอาอาหารแป๊บ
กูเลยวิ่งหนีมา
โอเค
เฮ้ยเคลียร์ผีก่อนเคลียร์ผีก่อน
พี่พีพี่พีได้ได้หนูแล้วใช่ไหมเอาไปใส่เลยก็ได้นะไปใส่รอก่อน
โอ้มันเอากูก่อน โอ้ยเวอร์เกินเอามาปล่อยชั้นสาม โอ้ยเกินลากกูไปไหนเนี่ยไม่ปล่อยเลยเนี่ย มันเอากูไม่ผมไม่ปล่อยกูเลยอะ
ปล่อยยัง
หนูระวังได้ไหมล่ะ
ปล่อยละ
ใส่ใส่ไปก่อนพี่ใส่ไปก่อนผมกำลังมาเอาหนูอีกตัวตรงนี้
เฮ้ยมันโอ้โหแล้วผีมันฉลาดนะแม่งวางใกล้ๆผีรถเข็น
ไม่มันมันมีหนูอยู่บนแท่นอยู่แล้วตัวนึง
อ๋อพี่พี่ถือไว้ก่อนผม
ออกไปเดินเกมที่ตู้ช็อต
โอ้ผีรถเข็นอย่างเยอะเลย
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวกูพยายามคานไปอยู่มีกล่องแล้วมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
มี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 
งั้นงั้นไปงั้นไปช่วยไปช่วยไปช่วยเทพกับไอ้นี่ก่อนแล้วผมเอาหนูอีกตัวหนึ่งอยู่
นี่นี่นี่ ไป
ได้แล้ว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 
เฮ้ย ตกใจหมด
พี่อยู่ชั้นบน
โอเค เอ้ยตอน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 นี้ตรงตรงแท่นมีหนูหนึ่งตัวพี่พีหนึ่งตัวกูหนึ่งตัวขาดอีกสองตัวนะ
ไปก่อนลงก่อนลงก่อนเด็กๆลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
เคลียร์ผีรถเข็นอยู่
ผี
โอเค
เนี่ยแม่งผีแม่งฉลาดแม่งลากกูไปไว้กับไอ้นี่เว้ยผีรถเข็น ชั้นล่างหนูหนูมายัง
ชั้นไอชั้นล่างหมดแล้วเหลือแค่ ด้านบนแล้วล่ะกูพี่พีถือหนูคนละตัวละ
หนู มีสามขาดอีกสอง
ไม่ต้องต้องต้องกดชัดต้อง
ไปข้าง
กดข้างเลยกดข้างกดเลยกดเลยกดเลยพี่
เอาไม่ไม่
ต้องกดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ขับไปก่อนขับไปก่อน
เดี๋ยวมือเดี๋ยวมือไม่ว่างกัน
ขับไปก่อนเลย
เกียร์ตอนนี้มันข้างนะ ใส่ฟิวแป๊บ เฮ้ยผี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 รถเข็น
ไปยัง
แล้วน้องพี่เคลียร์ผีรถเข็นโอเคใส่แล้ว
เดี๋ยวกูแทงให้ แค่มึงอยู่เล่นกับผีหมดมาแล้ว
โอเคใส่ฟิวแล้ว
ติดตันติดตัน
โอเคสวย
เดี๋ยวกูลากไปเอง
สับแล้ว
กูหา
เฮ้ยมันเข้าไปหาใครอ่ะ
โอเคเข้ามาหากูเข้ามาหากู
อุ้ยเชี่ยเร็วมาก
ไปหาหนูกันเลยไปหาหนูกันเลย
ใส่หนูหมดยังอ่ะ
ใส่ฟิวก็ด้วยใส่ฟิวใส่ฟิวก่อนใส่ฟิวก่อนเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคพี่ขาดฟิวอีกอันหนึ่งนะ
ไม่ไม่ฟิวครบฟิวครบ
ส่วนหนูขาดอีกสองตัว เอาครบแล้วเหรอโอเคพี่
เดี๋ยวครบแล้ว
ขาดหนูขาดหนู
วิ่งหาหนูกันเลย
หนู
มันลากกูไปชั้น
เรามันจะ
ไปที่เริ่มไปที่เริ่มเลย
เดินคู่นะตอนนี้ต้องเดินคู่นะผีมันเยอะ
โอเคค่ะ
เชนอยู่ไหน
พี่พี่
อยู่โอ้โหอยู่ชั้นล่างเลยวะมัน
พี่เดินกับผมนะพี่พี่อยู่ไหน
อยู่
กำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นไป เดินตามตูดมันอยู่
ไปแล้วไปไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยจูบหน้าเลย
ที่แม่ง
ไอ้เหี้ยแปลงร่างกันหลังกูเลยพี่ ช็อตช็อต
โอ้
มัน warp ได้มัน warp มัน warp มัน warp เดี๋ยวเดี๋ยวมัน warp ไปมัน warp ดูให้อยู่ดูอยู่มัน warp ไปแล้ว
หายไปแล้ว
เปิดเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูชุบกู
กองกอง ชุบชุบ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูชุบเองกูชุบเองนิ่งนิ่งนิ่ง
เออสวยสวยสวย
มันว้า
ส่วนส่วนคนส่วนคนไปเราชุบเทพเดี๋ยวผม
วับ
ต้องหาหนูอ่ะ
วิ่งหาหนูก่อน
ขึ้นชั้นกำลังขึ้นชั้นสามขึ้นชั้นสามแล้ว
คิดแป๊บน่าจะห้องพยาบาลหนึ่งตัว
เราน่าจะเจอหนูห้าก่อนนะ แต่ไม่เป็นไร
แต่แต่มามันนี่ไง
มีใครไปชุบยัง
โอเคกำลังวิ่งหาหนูอยู่
กูอยู่ใกล้กล่องพยาบาลมากห้องใกล้ฟิวด้วย
จัดไป
กระจกมันจะแตกอะไรขนาดนั้น
ตรงนี้ไม่มีหนู
เยอะมาก
เออไอพี่พี่ช่วยมันหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยข้าง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งข้าง
อีกแล้ววะ
รอให้หน่อยรอให้หน่อยรอให้หน่อยชุบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปชุบกำลังไปชุบ
จะแดกกูวะ ไปไหนแล้ววะเชี่ยมันวาร์ปหายไปไหนวะเชี่ยออยห้องนี้
อ๋อเอ้ย ไฟดับมาหากูมาหากู
กูอยู่กับใครเนี่ย
stun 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 แล้ว stun แล้ว
กูกูไอ้ ไอ้ตายไต่เอาชามไปดิเออ
เอาไปเถอะ
stun แล้ว stun แล้ว stun แล้ว
เอ้ยในนี้มี มีกุญแจ
เฮ้ยหายข้างแล้วหายข้างแล้วหายข้างแล้ว
ไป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 ออกออกเทพออกมึงอยู่ในห้องนี้อย่างเดียวไม่ได้ไปแล้ว สองตัวเอง เดินเกาะกลุ่มกันไป
มาหากูมาหากูมาหากู
หนู
จุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
เฮ้ยหนูหนูเจอ
stun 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 อีกรอบ
นี่นี่นี่หา
stun อีกรอบ stun อีกรอบ
ผมจับอยู่ผมจับอยู่พี่
กูจุกอยู่ตรงกลางกูจุกอยู่ตรงกูจุกอยู่ชั้นสองนะจุกอยู่ชั้นสอง
ห้อง ผมผมเอาหนูไปวางบนแท่นก่อนนะมามากันหน่อยมากันหน่อยคนนึงเจ้าหนูไปวางบนแท่นเดินนำหน่อยเดินนำหน่อยนำคนนึงปิดท้ายคนนึง
ไปไป ไปไปไป
นำไปเลยนำ นำไปเลยนำไปเลย
เอาว่ะนักจุกว่ะ
เอ๊ะมันอยู่ใกล้มันอยู่แถวนี้เรา
เฮ้ยมันวิ่งทะลุกูไปเลย
ไอ้เหี้ยจับกู
โอ้แม่งวิ่งทะลุกูไปเลยเฮียโคตรดี
โอเคหาหนูก่อน
เอาละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปรอชุบเดี๋ยวกูไปรอชุบตามหลังพี่พีรัวๆเลย เฮ้ยชุบได้ชุบได้ชุบได้หาหนูกันเลยหาหนูกันเลย
กูหนูไปวางแท่นก่อนนะกูหนูไปวางแท่นก่อน
จัดไป ขาดอีกตัวเดียวใช่ปะ
ตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพี่พีหากันเลย
ไอ้เฮียมัน ผีมันเยอะมากเลยว่ะ
มันช่วง
เรื่อง
late game ก็ได้เยอะโอ้โหถ้าถ้าไปเล่นถ้าไปเล่นระดับยากนี่แบบจะไหวไหมวะเนี่ย
ยากอยู่อะ
โอเคข้างเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูจุกให้เดี๋ยวกูจุกให้ กูเริ่มจับจังหวะได้ละ
มันจะวาร์ปใส่ใครเหอะประเด็น
ไม่รู้ว่ะโอ้โหตรงนี้แม่งห้องแคบด้วย ระวังนะมันอยู่มันอยู่ชั้นสองอะชั้นสองมันก็ชั้นสามนี่แหละ โยกูโยกู stun stun สวย
ไปหาหนูหาหนูหาหนู
ไปเลยไปเลยกูจุกกูจุกกับมันกูจุกกับมันอยู่ชั้นสองเลยกูจุกกับมันอยู่ชั้นสองระวังชั้นสองอยู่ตรงนั้น
ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว ถ้ามัน ไปเจอแล้วเจอแล้วหนูอยู่ห้องโถงหนูอยู่ห้องโถงห้องโถง
เอาเร็วเลยเอ้ยมีคนตะโอเค
ไอ้เหี้ยแม่ง
มาเก็บหน่อยมาเก็บหน่อยใครมีจานใครมีจาน
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยพี่พีนะ
เราไปชู
ไม่มีจานกูไม่มีจาน
ห้องห้องโถงใช่ปะห้องโถงห้องโถงโอเคกูมาแล้วกูมาแล้วตรงไหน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 
นี่นี่ห้องโถงกลางห้องโถงเลยนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ลองทีไปชุบดิเทพไปชุบดิเทพ
ไปช่วยพี่พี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 
เทพไปชุบ
เดี๋ยวมันข้างเดี๋ยวมันข้างเร็วๆ เดี๋ยวไปช่วย
เทพเดี๋ยววิ่งกันให้
ช่วยช่วยเสร็จไปเจอกันชั้นล่างไงนะ เออเชี่ย
ไปก่อนไปก่อนไปไปเลยเทนไปเลยเทน
โอเคได้ได้ได้
ไปเลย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 ทำทำพิธีให้เสร็จทำพิธีให้เสร็จ
ไปเลยไปเลย
เจอเจอกันชั้นล่างเจอกันชั้นล่างเจอกันชั้นล่าง
มันข้างมันข้างอยู่กู
เอ้ยกดพิธีเลยนะ
กดเลยกดเลยสองคนไหวอะ
จัดไปเพื่อนๆจัดไป
ไหวไหว
สับเลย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 เดี๋ยวกูแทงให้
สับแล้ว
เดี๋ยวกูใส่ฟิลแล้ว
ได้ได้ได้ใส่ใส่ฟิวใส่ฟิว
มันจับ
วางหนูวางหนูเลยวางหนูเลยวางหนูวางหนู
จับกู
ก็มาดิครับ
ช็อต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 
ก็มาแล้วชัดดิ เอ
ตาย
อมาดิครับ
โอ้ยใครว่างมาชุบหน่อย
เฮ้ยเอ้ยไปไปดูฉากจบชั้นชั้นกลางกันไปช่วยพี่พีด้วย
ชุบกูด้วยเนี่ยกูอยู่กับมันเลยเนี่ย
โอเคกำลังขึ้นเอ้ยเอามันจบอย่างนี้เลยเหรอ
เอาโอ้โหโดนลาก
เอา
เฮ้ยโดนลากว่ะ
โดนลากไปอย่างนี้เลยเหรอวะ
ลาก มาแทนประหาร
เออไอ้โดนช็อตว่ะ
เอาอย่าบอกอีผู้หญิงคนนั้นก็ตายด้วยนะ ที่โดนสิงร่างก็คือตายครับ
ไม่รู้ว่ะ
ก็น่าจะตายแหละสภาพเนี้ย
<laughs> อย่าโดนช็อตรัวๆเลย
เออ
ไอ้เคียถ้าใส่ music อะนะ พร้อมตื้ดอะ
วิญญาณของเธอเป็นของฉันแล้วฉันจะกลับมาหาเธอ เออยืนกันพร้อมเพรียงเลย <laughs> เอาไม่จบอ่ะเอาจบอยู่เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยฉาก
ทำไม
ฉากฉากฉากตายใหม่เว้ย
เออให้หนูลุมกัด what the fuck
จริงจัง
จริงจริงจริงฉากฉากตายใหม่เว้ยหนูหนูหนูกัด
จริงถ้า devour เล่นคนเดียวเนี่ยมันจะรอดไปนะ เทพเดี๋ยวโอนตัง
คือ
โอ้โห
เออเฮ้ย
ผิดแผนนิดเดียว
ไอเท
ผิดแผนไอ้เท
พไอเวท
พ ผิดแผนเลยเย้ย
อย่าบอกจะตับฟิว
เออ
เออ
อ่า
แตก เอ้ยแต่ว่ามันมันเป็นเรื่องปกติที่เราที่เราจะตายกันในเกมแรก
ว่าเราควรชนะตั้งแต่เกมแรกเลย